เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ หรือหวยไทยนะคะ ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยค่ะ ที่จะออกทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือนนะคะ ดิฉันก็จะให้แนวทางกันเป็นประจำทุกงวดนะคะ แต่ว่ามาดูผลของงวดที่แล้วกันค่ะ งวดที่แล้วนี้ ยังคงหลุดอยู่นะคะ ยังคงไม่กลับมาเข้านะคะ ต้องขออภัยนะคะ ให้เด่น 4 และรอง 3 ค่ะหวยออกนะคะ 4 5 3 ล่าง 1 1 นะคะ เข้าเด่น 4 ที่หลักร้อยและรอง 3 ที่หลักหน่วยบนนะคะ และเลข 1 ก็ดันเป็นเลขเบิ้ลแต่ในตารางไม่มีเลข 5 มันจึงไม่ได้อะไรเลยนะคะสำหรับในงวดที่แล้ว1ก็ดันเป็นเลขเบิ้ลเลข5ดันไม่มา4มา3มาแต่ไม่มีเลข5ในตารางต้องขออภัยค่ะยังคงหลุดอยู่นะคะ น่าเสียดายค่ะชูว่าใจก็เข้าแค่คู่โต๊ดนะคะไม่เข้าเพราะว่าไม่มีเลข5นะคะ หวังว่าจะเข้าสักทีนะคะเฉียดไปเฉียดมานะคะ อีกนิดเดียวนะคะหลุดไปตัวเดียวต้องขออภัยคุณผู้ชมค่ะ ก็พยายามจะเอาตารางที่เข้ามากที่สุดแล้วนะคะก็ยังคงหลุดอยู่ พยายามจะทำตารางที่ดีที่สุดก็ถ้ายังไม่มั่นใจให้คุณผู้ชมไปใช้ตารางฮานอยปกติกับ VIP ในช่อง คนวางเลข Channel นะคะช่องนั้นจะลงหวยฮานอยกับหวยลาวซึ่งหวยลาว ซึ่งหวยฮานอยนะคะจะมีตารางหนึ่งคือตารางฮานอยปกติกับ VIP ตารางนั้นสามารถใช้ได้กับหลายหวยค่ะรวมทั้งหวยไทยหวยลาวนะคะ ก็มาดูตารางสถิติของงวดนี้กันค่ะสำหรับช่องนี้นะคะจะลงให้แต่หวยรัฐบาลนะคะหรือหวยไทยนะคะ ไม่ได้ลงหวยฮานอย กับหวยลาวนะคะหวยฮานอยหวยลาวจะไปลงที่ช่อง คนวางเลข Channel ค่ะสำหรับช่องนี้ลงให้แต่หวยไทยและเป็นแบบ เก็บสถิตินะคะซึ่งไม่สามารถปักหลักได้นะคะคุณผู้ชมต้องกลับด้วยนะคะสำหรับแบบนี้นะคะถ้าเป็นแบบคำนวณจะสามารถปักหลักได้แต่อันนี้จะเป็น แบบเก็บสถิติไม่ปักหลักนะคะ สำหรับสูตรคำนวณต้องขออภัยค่ะไม่มีเวลาจริงๆค่ะ แค่ทำ3หวยนี้ก็ยุ่งมากเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นงานประจำนะคะอันนี้แค่เป็นงานอดิเรกนะคะ เรามาดู ตารางสถิติของหวยรัฐบาลในวันนี้กันนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะ ตัด ชุดให้ด้วยนะคะชุดวัดใจแล้วก็จะจัดชุดที่ เด่นที่สุดให้ด้วยนะคะตัวเลขในตารางนะคะก็จะมีเลข 9 4 7 6 5 8 ค่ะ 9 4 7 6 5 8 นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองของหวยรัฐบาลในงวดนี้นะคะ เด่นในงวดนี้ก็จะเป็นเลข เด่น 9 ค่ะ และรอง 8 นะคะ เด่น 9 และรอง 8 นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วินกันค่ะ ท่านที่จับเป็นนะคะนำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้ และเดี๋ยวก็จะตัดชุดวัดใจให้นะคะ และหลังจากชุดวัดใจเสร็จแล้วดิฉันจะวนกลับมาเอาชุดที่ค่อนข้างเด่นที่สุดให้อีกตัดไว้ให้อีกนะคะ แล้วก็ เน้นไหนเน้นบนเน้นล่างอะไรเดี๋ยวดิฉันจะบอกให้อีกทีหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวตัดชุดวัดใจให้ก็ต้องขอเตือนก่อนว่าชุดวัดใจที่ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดนะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่ คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการชมหวยฮานอยกับหวยลาวนะคะ สามารถไปรับชมได้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ช่องนั้นจะลงให้ หวยฮานอยกับหวยลาวค่ะ หวยฮานอยนี้ลงให้กันเป็นประจำทุกวันค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะโปรดกดติดตามค่ะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดใจนะคะจะอยู่ในชุดเด่น 5 ชุดนะคะ และอยู่ในชุดกัน 1 ชุดค่ะ 5 ชุดก็จะมีชุด 9 4 9 5 9 8 8 4 8 5 ค่ะ 5 ชุดนะคะ 9 4 9 5 9 8 8 4 และ 8 5 ค่ะ 5 ชุดปัจจัยที่อยู่ในชุดเด่นนะคะดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปเป็นชุดกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันวนกลับมา บอกชุดที่เด่นที่สุดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขค่ะ เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ และให้ฟรีค่ะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดใจอีกหนึ่งชุดก็จะเป็นชุด 4 5 นะคะ 4 5 ค่ะ และชุดที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะบอกให้ก็คือชุด 94 นะคะ 95 และ 85 นะคะ 3 ชุดนี้นะคะ 94 95 85 นะคะ 3 ชุดนี้ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้และก็ มาดูแล้วจะเด่นที่ข้างบนอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ข้างบนทีๆเลยนะคะสำหรับ ตารางของดิฉันนะคะ ค่อนข้างที่จะเน้นเด่นบนด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าดิฉันไม่ได้ปักหลักให้นะคะ เพราะว่าสถิติตารางสถิติไม่สามารถปักหลักให้ได้ค่ะ เป็นการเก็บสถิติไม่ใช่สูตรคำนวณ จึงไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าขอเน้นไปที่บนนะคะสำหรับตารางนี้ และก็คือเลข 94 95 85 นะคะ ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ และก็ถ้าคุณผู้ชมจะเอาไปจับเป็น 3 ตัวนะคะ เพราะว่าถ้ามันไปข้างบนนะคะ ถ้าเป็นจับเป็น 3 ตัว เลข 9 มันจะไม่เป็นหลักร้อยแน่นอนนะคะ ในงวดนี้หลักร้อยไม่มีเลข 9 แน่นอนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะไปจับ เป็น 3 ตัว ยังไงเลข 9 ไม่อยู่ในหลักร้อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าดับร้อยนะคะสำหรับเลข 9 ส่วนหลักอื่นนะคะ หลัก 10 หลักหน่วย ขอ ไม่ตัดเลขดับออกนะคะ เพราะว่า งวดที่แล้วก็ดับชนเด่นนะคะ ก็เลย 10 หน่วยไม่ขอตัดเลขดับออกนะคะสำหรับตาราง สูตรหลักร้อยของดิฉันมันค่อนข้างดีที่สุดนะคะ ก็คือเข้าต่อเนื่องยังไม่เคยหลุดเลยก็คือ เลข 9 ดับหลักร้อยนะคะ ไม่ไปหลักร้อยแน่นอนค่ะ เลข 9 ก็ตามนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าดิฉันไม่ได้ปักหลักให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ